โรคอ้วน โรคเบาหวานจากน้ำตาลเป็นเหตุ ให้ วี เอส และวีนูช่วย ทั้งโรคอ้วนและโรคเบาหวานสาเหตุสำคัญก็คือน้ำตาลทั้งคู่ ตกเย็นกินผลไม้แทนข้าวน้ำตาลมา ตื่นเช้ากินกาแฟขนมปังน้ำตาลมา ตกบ่ายกินชานมไข่มุกน้ำตาลก็มาอีก ตกค่ำร่ำสุราดื่มเหล้าดื่มเบียร์น้ำตาลมาอีกแล้ว น้ำตาลส่วนเกินนะครับก็จะถูกเก็บเป็นไขมันนั่นก็คืออ้วน ปล่อยให้น้ำตาลเกินย้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้น ตับอ่อนก็จะเหนื่อยล้าหมดสภาพ จบลงด้วยเบาหวาน น้ำตาลส่วนเกินในกระแสเลือดกับไขมันหน้าท้องล้นเหลือ เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอักเสบภายในที่คุณไม่รู้สึกตัว แต่มันจะกัดกินบ่อนทำลายสุขภาพของคุณไปเรื่อยๆทุกๆวันทุกๆวินาที กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปไร้ทางแก้ ต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต เริ่มต้นด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จากนั้นให้ วี เอส มาช่วยร่างกายในการควบคุมน้ำตาลให้ดีขึ้น แล้วก็ให้วีนูมาช่วยลดการอักเสบต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่อเปิดโอกาสให้ร่างกายได้มีเวลาในการฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้นและเร็วขึ้น ต้นทุนในการป้องกันถูกกว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาแน่นอนนะครับ มาป้องกันสุขภาพของคุณด้วย วี เอส และวีนูก่อนที่สายเกินแก้กันนะครับ